โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา นางสาวนภัสกร บุญรอด รหัสนักศึกษา หกห้าสี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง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  หมู่เรียน หกสิบห้าทับหกสิบห้า เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุพิชชา จินดาวัฒนภูมิ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหาที่เกิดขึ้น และทรงห่วงใยต่อพสกนิกรที่ต้องเผชิญในเรื่องดังกล่าว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้พระราชทานพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาน้ำเสียด้วยการใช้เครื่องกลเติมอากาศ โดยพระราชทานรูปแบบสิ่งประดิษฐ์ที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูงในการบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อกังหันน้ำชัยพัฒนา และนำมาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำตามสถานที่ต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาค อุปกรณ์การทำแบบจำลองกังหันน้ำชัยพัฒนา โฟม โครงต้นไม้ ผงหญ้าเทียม สีน้ำอะคริลิก ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้ไอติม คัตเตอร์ ดินสอ กาว พู่กัน ไม้บรรทัด ขั้นตอนและวิธีการทำ วัดขนาดของโฟมให้ได้ความกว้างและความยาว สามสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร เพื่อทำเป็นตัวฐานของโมเดล นำคัตเตอร์มากรีดตามรอยดินสอที่วาดไว้ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆกรีด เพื่อให้โฟมเรียบเสมอกัน นำโฟมที่ตัดไว้ทั้งสามชิ้น มาทากาวและประกอบเป็นฐานโมเดล ทากาวลงบนโฟมชิ้นส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมทั้งสองฝั่ง แล้วโรยหญ้าเทียมลงบริเวณที่ทากาวให้ทั่ว จากนั้นนำไปตากแดดให้กาวแห้ง ก่อนทำขั้นตอนต่อไป นำสีน้ำตาลและสีฟ้ามาทาลงบนโฟม ใช้พู่กันระบายให้ทั่วแล้วนำไปตากแดด เอาโครงต้นไม้พลาสติกที่นำไปทากาวแล้วคลุกกับหญ้าเทียมมาปักลงบนโฟม นำสีฟ้ามาทาอีกรอบเพื่อทำเป็นแม่น้ำ แล้วนำไปตากแดดให้แห้ง เอาไม้เสียบลูกชิ้นมาตัดให้ได้ขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จำนวน สิบหก ชิ้น นำมาทากาวและประกอบเป็นกังหัน นำส่วนฐานของกังหันที่ทำไว้มาประกอบเข้ากับตัวกังหัน นำกังหันน้ำชัยพัฒนาที่ทำไว้มาวางลงบนโฟมบริเวณที่เป็นแม่น้ำเพื่อจำลองการบำบัดน้ำเสีย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ